จะได้ สวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยวจะเก็บมะเขือนะครับผมหมวดทองแดงนะครับขอฝากด้วยนะครับ อ่า เก็บมะเขือนี่ลูกเขาเรียกมะเขือหยดน้ำหยดน้ำเจ้าพระยา เอาไปเอาไปแกงก็ได้ แก้มน้ำพริกก็ได้ ได้สารพัด ปลอดภัย ปลอดภัยไม่มีไม่มีสารเคมี ก็ปลูก
นู่นนู่นนู่น
นี่
นู่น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 
มันสูงมากแล้วไม่ประมาณสองสองปีกว่า <laughs> ต้องต้องดึงอย่างนี้มะเขือดึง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 ขึ้นนะครับพี่น้องครับ
มะขอมะเขือ มะเขือข่อย
ถ้าเราดึงไม่ไม่ดึงแบบนี้ยอดเดี๋ยวดึงไม่เป็นยอดมันหัก มันจะมันจะเป็นเรื่อยๆยอด
นี่ไง
ที่ยอด
ต้นนี้เยอะอยู่
อืม
มะเขือข่อย
เก็บพอได้กินอยู่ปลูกพอได้กินหลังบ้าน เหลือจากกินเองก็ไปแจกก็บ้างเพื่อนบ้าน
เหลือจากหนอนกินก็มาได้กินเอง
นี่เนี่ยพี่น้องครับนี่ดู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 เอ้ยลูกนี่ลูกนี่หนอนมันกินหนอนมันกินเราก็อย่าเอาเราเราก็มีดปาดนะ
นู่นพ่อตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น
เรามีดปาดของของดีปลอดภัย
ระวังปัดปัดโถนั่น นู่น
กินได้สนิทใจเอาไปฝากคุณยายเพราะคุณยายแกไม่ชอบแกไม่ชอบแกไม่ชอบมา ผักในตลาด เอาไปฝากบ่อยบางทีมะละกออะไรเงี้ย แล้ว กล้วยหอมอะไรเนี้ย ของปลูกเองส่วนมาก ไอ้นี่หญ้าไม่ใช่
นั่นน่ะตายตายยานั่นน่ะ
น้องหา นี่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหลายวันแล้ว
นะโมเอ้ย
รดรดน้ำ
พ่อ
ฮะ
ข้างล่างนั้น
ไหนไหนไหนมันแอบ
นั่นไง
โอ้มันแอบอยู่ โอ้มันแอบอยู่ หญ้านี่มันลึกเดี๋ยวดึงหญ้านี่มันก่อน
อืม
ดึงโคนมันก่อนมันไม่รัดเดี๋ยวต้นมันตาย
ยังเยอะชิบ
เดี๋ยวมันเหี่ยว ดึงออกดึงออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆอย่า จะถอนหญ้าใต้ใต้โคนเรียกใต้โคนใต้ต้น ภาษากลางก็เรียกใต้ต้นบ้านเราก็เรียกใต้โคน
ลูกเขือข่อย
ลูก
นู่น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 มีดิอันนั้นหมดเองจะไปใส่ต้นม่วงเร็ว
ไม่ไม่ต้องจับเอาไหวนี่แล้วไม่ไหวกินโน้น
แล้วแม่จะพาไปใส่โน่นไอ้มันกินโน่นตีต้นม่วง
อันนี้อันนี้อันนี้ของผมผมจะไม่ฉีดยาให้มดแดงมันอยู่ด้วยมันก็คอยค่อยกินหนอนที่ต้นมะเขือ เขาเรียกว่าใช้แบบธรรมชาติ
ม่วงนะข้าวหมู
ฟังนี่ว่า
เม็ดเม็ดใส่
นี่มะเขือ
ขัน
ลูกอ่อนลูกอ่อนๆนี่เนี่ยต้ม ต้มจุ่มเขาเรียกฝักได้ ต้มไม่สุกอะไรแหละต้มแล้วไปกินกับน้ำพริกอร่อย เลือกจะกินสดๆก็อร่อย มันหวานมากมะเขือหยดน้ำเจ้าพระยานี่กินอร่อยมากเอาไปแกงส้มก็ได้แกงส้ม แกงกะทิ
เจ้าพญานี่เติมเองหรือเปล่า
ไม่มันเป็นยิ่ง หยดน้ำเจ้าพระยานี่มันชื่อมันติดมา ที่ซองเลย
อ๋อ
ซองเมล็ดพันธุ์เลยหยดน้ำ
มันมาจากกรุงเทพอะสิท่านั้นน่ะ เจ้าพระยาใช่ไหม
หยดน้ำเจ้าพระยา แต่ถ้าเราปลูกขายเนี่ยนะถ้าไม่เป็นหยดน้ำเจ้าพระยาแม่ค้าก็ไม่ค่อยเอานะ
พ่อข้างบนนั่น
เพราะมันความอร่อยมัน
เห็นไหมพ่อนั่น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 ข้างบนนั่นพ่อ แหล่งแหล่งตาย
ไหน
แหล่งกลางไม่ชัด
ไหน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 
ฮัดเมื่อวานนี้นูข้างบนนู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 มามาเครือโค้ยฮะยาวช่อง
โอ้ หมดหมดเอง หมดเอง
ต้นยาวเก๋สามเม็ดเลย
หมดเองโอ้ยเออหมดเองครบ โอ้ยหมดเองครบจำไว้เลยลูบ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 
มดแดงกบไข่
หมดแดงครบ
น่าน่าน้อยหนึ่งตัวเต้าเลย
ไม่เปลือไม่เปลือมันอยู่กันหมดเลย อืมต้องดึงกล้องมือเที่ยวหยอดมันนะ ลองประโคกหยอดไปกัน
ขนาดหมวดหมวดทองแดงนะครับเจ้าเจ้าของช่องอะค่ะหมวดทองแดงเนี่ยสูงประมาณร้อยแปดสิบแล้วนะคะ
อืม
ต้นมะเขือของหมวดทองแดงสูงกว่าหมวดทองแดงอีก
โอ้ยไม่ใช่คนถูกแล้ว
ประมาณสามเมตรอะค่ะตอนนี้
นี่ปลูกพริกวิธีวิธีปลูกมะเขือถ้าให้มันเป็นดี
กินแล้ว
พอต้นขนาดนี้
ปลูก ปลูกทีเดียวกินตลอดชีพ
เราเรา ให้มันอายุยืนพอพอต้นขนาดนี้มะเขือพอต้นขนาดนี้เราเราตัดยอดมันเลย ตัดยอดมันจะแตกแขนงใหญ่
ไม่ต้องแนะนำ